หากได้ยินแต่เสียง
เลย
นี่เสียงก็เลยตอบก็ได้
บ่แม่นหลอนบ่
มาชมเด้มาชมว่า
ไปถามโลด
อ่า
ถามหมดโลดนี่
บ่ชงก็เห็น
มาชมได้ยินเราอ่ะ
บ่บ่ชง
นี่ลุง
เจ้าไปยัง
บ่เฮาย่างขึ้นมาแต่บุญในบ้านเด้ กับน้องวี เด็กน้อย คือเสียงเด็กน้อยเฮา
อืม
เสียงเด็กน้อย
แม่น
มื้อวันศีลบ่
มึงนั่นน่ะเด็กน้อย
แม่นในในข้างต้นหนาเฮือนนี่เด้เหนือเฮือนหน่อยหนึงกกกินคูนสามกก
คือ ผู้ เพื่อนเจ้าผู้
แม่น
เออนอกผม
คนได้ยินบนบ้านได้เขาบ่
อ๋อบัดพี่นะอยู่พี่นะเจ้าไปผู้เดียว
กับลุงเราก็ได้ยิน
อ๋
เอื้อยก็ได้ยิน
แน่บ้านใหญ่ได้ยินเบิดบ้านบ่
อืม
อย่างนำทางบ่
โดยลงที่ประชา
มันได้ตามใจของอะไร ขึ้นไปประชาไปเลย
อืม
ก่อนก็เอื้นตอบว่าสิตายบ่บ่
ไข่เป็ดนี่แหละกับกับ
ไปกราบนี่บ่
เลย ห้องเมื่อคืนนี่ชื่อบัดดึก
อ้าวคือว่าคือว่ามีหมู่อยู่ก็ยังฮ้อง
ห้องได้เป็ดอันนี้ห้องตลอด
อืม
ตามกันกับห่านนี่ชื่อ
มันเผาให้วะ เป็ดกาบไปฟังชื่อมันก็เป็ดกาบ กาบมันห้องกับกาบ มาไว้มากระเสกนะเขาอ่ะ
เขาว่าแบะชนเจ้าละได้
คิดว่าแบ่ชนเนี่ยนะคือ บ่เห็นมากเทื่อ
อืมพี่ว่า คุยกันอยู่หั่นละ หลายคน
อืม
ในกบบ่กินน่ะ
แบะเจ้าเห็นพี่ให้บ่เขาบอก
อย่าบอกไม่เอาเรื่องนั้นนะ
<laughs> พี่ให้อยู่ไส
นี่ของหน่อย
เจ้าไปก้านบ่
ก็พยายามเป็นกุ๊กเขาก็เห็นหลายคนเลยบันไดเห็นรถบานเขาให้ตับคนทางลง
อืม ผู้ชาย
พี่ พี่ผู้ชาย
จักเป็นผีจักคนแล้วบ่จัก
ให้ เขาว่าเห็นแต่เงา
ได้ได้ยินแต่เสียงบ่
เลย
นี่
เออ
ก็กัน
บันไดเห็นรถบ้าน
ก็งวดไปคุณมึงบ่เห็น
หากได้ยินแต่เสียง
เลย
นี่เสียงก็เลยตอบก็ได้
บ่แม่นหลอนบ่
มาชมเด้มาชมว่า
ไปถามโลด
อ่า
ถามหมดโลดนี่
บ่ชงก็เห็น
มาชมได้ยินเราอ่ะ
บ่บ่ชง
นี่ลุง
เจ้าไปยัง
บ่เฮาย่างขึ้นมาแต่บุญในบ้านเด้ กับน้องวี เด็กน้อย คือเสียงเด็กน้อยเฮา
อืม
เสียงเด็กน้อย
แม่น
มื้อวันศีลบ่
มึงนั่นน่ะเด็กน้อย
แม่นในในข้างต้นหนาเฮือนนี่เด้เหนือเฮือนหน่อยหนึงกกกินคูนสามกก
คือ ผู้เพื่อนเจ้าผู้
แม่น
เออนอกผม
คนได้ยินบนบ้านได้เขาบ่
อ๋อบัดพี่นะอยู่พี่นะเจ้าไปผู้เดียว
กับลุงเราก็ได้ยิน
อ๋
เอื้อยก็ได้ยิน
แน่บ้านใหญ่ได้ยินเบิดบ้านบ่
อืม
อย่างนำทางบ่
โดยลงที่ประชา
มันได้ตามใจของอะไร ขึ้นไปประชาไปเลย
อืม
ก่อนมันอื่นตอบว่าสิตายบ่ก่อนว่า
เอาแล้ว <laughs> ช่างว่าแท้
สบายนะ
ห้องมาได้เปะอยากกินนมเด้บ่
ฮะ บ่ได้
บ่ยันว่า
คนละเรื่องนะแบบนั้น
อืม
ไปเอ้ย
จะ แล้วพี่ล่ะ
ตามเลย อยากกินเลยเลย
ฮะพริกจากว่าเด้อพริกบาท
แล้วพี่ล่ะ ว่าบ่พอ
อยู่เฮือนพุ่นมายักเฮือนตรงหน้าเด้
จะเอาหยังจะมากินนี่จะดูมา
เอาไปเอาไปเอา
อืมรถยังมา
แบบอก
จักรถประชา
คือน้องรถแบแท้
ได้เรียนมา
น่าจะ
บ่เรียนดิ
แบไปส่งกับชลาบอก
ยังเนี่ยโอ้ย
จังว่าแม่นยัง
เพิ่นไปซื้อแบ่บ่
บ่ได้มาแล้ว
เด้ขอบคุณเจ้าก็มาเลย
โอ้แม่น
มาฉันให้ครับ
จะส่ง
เดี๋ยว
กระเบื้องมาจ้ะ เห็นบ่
แม่นนะ
มันอย่างนี้
โอ้ยมันแล้วเราก็เห็นเนาะ
แบ่คือสิมาอันคือบ่เห็นใส่เกาะใส่นั่น
ยังดำ
ฮบ มันบ่เบิ่งหยังแท้ เออเสาไฟข่อยล่มหันเจ้าเป็นโทษเด้อ
ไม่รู้บ่ครับ
ตามเลย
ฮะ
ตามบ่ครับ
บ่ผมแม่นกลุ่มนี้
ตามคนละตามแล้ว
ผมแม่นกลุ่มนี้ ผมแม่น อ้ามากินอีกแล้วแท้ เฮ้ย
เมื่อเราวิ่งอ่ะ
ชวนลงมา
ใจ
หยังมานี่
เราพริกมาแน่ เดือนน่ะ
หมักพริกน้องจ้อยเอาหมักพริก
บ่เคยเห็น
อันนี้ว่าน้ำตาลนะ
มีเบิดเลย ใครพอเป็นพิธีกัน
บ่ได้แก่นี่เนาะ
ตามหนึ่งตามบาท
คันเจ้าอยู่แห่งย่าน ว่าอัน ผู้ชายเนี่ยคันจะได้ยินแห่งย่านเย็นเลย
เหาะเสียงให้นะ ให้แบบไรให้ให้ประเภทไร
ฮะ
ให้แบบไรเสียงแบบไร
แบบเออ
เอิ้นเนี่ยไร
บ่เนาะ
บ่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 แบบประเภทมันหั่นนะ เอิ้นชื่อบ่
บ่แบบโอ๊ยโอ๊ย รอรู้แหละ
เอาแล้ว เฮียนว่าเอิ้นชื่อคนในนั้นในนี่ เฮียนว่าเอิ้นหาพ่อหาแม่บ่แม่น
บ่ ใหญ่ไรเสียงใหญ่เติบแหละขันคนกะวัยรุ่น
เสียงคนใหญ่ อ๋อ
ก็คิดว่าสายลับ
สายลับ
ใช่รับยังกี่โมง
อันนั้นแหละว่าตีห้าเขาก็ยิงไปกบก่อน เออ มาเถิด ได้ยินมันได้ยินหลายคนนะ
เออ
บัดนี้ว่าเขาว่าบ้านใหญ่แห่งได้ยินหลายคน
นะ
เนาะ
ตีตีห้าติ
ตีห้า
จะไปกู้เบ็ด
แม่น
อืม
ยันบ่ทันเวียกเด้ กูเบ็ดแล้วก็ได้ยิน
ได้ยินนะได้ยินมือเดียวกันบ่
ได้ยินเสียง มื้อเดียวกัน
ทั้งบ่ชงเห็นได้ใช่ทั้งบ่ชงได้ยินได้มือเดียว
ไปส่งงานมือบุญบัดน้อย
เล็กน้อย เอาได้ยิน
เออ
เอาเอาคิดว่ารถต่ำ นะครับยังโคมเบิ้ง
มาตามเด็กน้อยเนาะ
เพราะว่ารถใหญ่เขาขี่กายเด้
เสียเสียงแบบ โอ้เสียงแบบไรอะ
อันรถใหญ่เขาขี่กายขึ้นไปได้เสียงจุ่ม เสียงไห้คือเล็กน้อยไห้เลย เอาเลยยังโคมเบิ้ง
อืม
บ่มีพี่ก็จะ
ยังโคมเบิ้งครับบ่ได้เห็น
นะมาเอาไปรถนี่
เอาเลยบ่ได้เว้าเด้ยันน้องวีเพิ่นย่าน
เอาอยู่เฮือนค่อยนะ
เอาเลยบ่เว้า
อืม
เอาอันนั้นเขาพอ
เราได้ยินบ่จ้ะเรา
เข้ากับ
เราก็ได้ยินเหรอ
เครื่องไว้
เออ
เอาเปียกเลย มาเอาเปียกเลย
ไป
มาใส่ เฮือนนั่นแหละเดี๋ยวก็จะเอาให้เราอย่างก็
เมื่อเรือทำก็ได้คันเมือง ยากเพียง
บ่มีแล้ว มีแต่ผู้ใดเฮือน ที่พ่อยโม
โอ้ไป
นอน
เขามาเอาหลังล้านไปเฮ็ดหยัง ลูกน้องเวียดบ่ บ่ใช่
แม่
ว่า
ฮะ
ด่าแล้ว
มันไทย
ย่าไปได้
ไป
ยาไปเลย
แต่กี้คือไปเป็นลูกน้องเวียด
ยาเลย
ไป
ฮะ
ไปจักเดือน
เออเอาเอาเข้าไปเลยข้าวเขา
สามเดือนได้
เออไปล้นเติมเนาะ
เลย
ไปแก่งแก่งสาวโฮม
ตาล จักบ่ฮู้ว่าเฮาก็บ่น่าจะบ่แม่นบ่แม่น
เอาว่าแม่นเอาว่า
บ่แม่น
อันนี้
บ่แม่น
เพราะว่าเฮ็ดอาหารไอ้แสง
บ่แม่นอันนี้ ไปได้สามเดือนเวียดโทรนำอยู่
แค่นี้
คือมื้อชื่อเวียดนาม
อ๋อ
เรามามาเล่าล้าน
ก็ตกใหญ่บ่อยู่วะ ก็จะได้ตำใช่กับปุ่นพอ
ฮะปอจำสุโคกเลย
บ่แล้วบ่แล้วใส่จานตี
มีมี
มีอยู่ดอกกระโตกคือว่ามีอยู่แต่ก็
นั่นอยู่เพื่อนพุ่นอยู่เพื่อนลุงหลาแต่ว่า นี่ไม่มี
เว้าโดยรวมหลาย
เพราะว่าหมดกินข้าวอยู่พุ่นตะแลง
ไปป่ะ
ฮะ
ตามไหม
ไปจัก
แม่เข้าไปหรือว่าลูกน้องเจ้า
ไปอีกรอบจองมาเอง
เออว่า
ไปอีกรอบนี่พอแห้งนะบัดนี้ไผจะไปไทยบัด
เจ้าแล้ว
เช้าแล้วบัดนี้เนาะ
เจ้าแล้วป่ะ
เปลี่ยนคนบ่
ยิงคนไปนะ หน่อยอย่าลืมหน้าตำรวจ
ไหวเลยสิ ไหวเลยบ่
โอ้ย คันจำนี่ยังบ่อยู่ประจำเนี่ยก็ยาซะ
กินนี่ยังว่าย่างผ่านเลยซื่อ คันเอาบานี่โมเมนต์ผ่านแล้วบ่
เออ
ตั้งใจแล้วแหละ
มันก็ บ่แม่นผ่านแล้ว มีแต่เขาเลยผ่านเฮา
ปรับยี่สิบ
เอาหลังล้านไปไว้ไปเฮ็ดอยู่ไส
ย้ายนี่
อยู่หลักสหกยกองค์สี่
นี่ได้
<laughs>
บ่ไปยังอยู่ไกลแท้บ่หลักหกพุ่น
เอาหลักๆนี่ได้ ไผไปเฮ็ด
เอา
เป็นงานหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เป็นองค์ชี้ยกองค์สี่ครับ
เออ
ตั้งของที รักสาวกบ่
ของนี่วะของเท่านี้นะ
ไพ่ไปตั้ง แก่งนะเอาโฮมบ่
ฮะ
แก่งนะแก่งเสาโฮมบ่
แม่นบ่
เขาได้แล้วเราเช้าแล้วบ่
แม่นบ่
อย่า
ไปแก่งใด
บ่แม่นนะ
ไปแก่งใด ใครเป็นหัวหน้า
หัวหน้ายัง
ถามหัวหน้าเนาะ
ไปเฮ็ดหยังจ้ะ
<laughs> ไปเป็นคนรับงานนะ
เออ
ทำงานยังเข้าไปชื่อของชีแล้วมาพี่ เปล่าของชีเราชื่อ
ช่วงชีมาเฮ็ดอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
โอ้ย
ก็ว่าเอาไปตั้งวงชีอยู่รักเสา
บ่ไปยกของชี
ไปเอาไปเอาห้องสีอยู่
มันว่าไปเอาหงสีมาตั้งอยู่พี่
ไปเอาห้องสีอยู่รักษาหกแล้วมาตั้งอยู่พี่
อื มนั่นก็อยู่
เออนี่ไปเฮ็ดงานอยู่รัก
เฮ็ด
ไอ้เห็นงาน
เจ้า
อืม
สู้ขาบาท
บ้า
อืม
เปล่าของชีอย่างวะ
วงชีไป
จักแล้ว
อ้าวคือว่าคนในบ้านเนี่ยมาประจัก
ผมชีเข้าแล้วนี่ชีเข้าแล้ว
แม่ยังตำหมักพริกคนน่ะเทื่อบ่บัด
ทาพริกมันบ่พอ
แม่ยัง สำนี้ก็ชงสิเผ็ดแท้
อืม
บ่เผ็ดบ่สำนี้
ได้ บ่
โอ
ต้องเอากว่านี้อีก
้
ไปไว้
เปะโคกระเบิดเลย
เอา
ไป
เอาหลายกว่านี้อีกเนาะ
แม่นเอาแบบเผ็ดๆโลด
เต็มที่แล้วเนาะ
แม่น
อืม เดี๋ยวเบิ่งหนังมังหุ่งก็ให้กลัวบ่แม่นหนังมังหุ่งมันยังเหี่ยวบ่
เอามาที่ตู้นะ
โอ
เหี่ยวแล้ว
้
ของก้อยเอาทำไม
อืม
เข้ากลับไปเขาก็ยังว่าไม่มุง
เนาะ
แช่ไว้ได้จ้ะ
เขาว่าพระ
แช่ไว้อีก
ไผไผมาเจ้าแว่ให้ลุงโทรถามเมื่อวานเนี่ย ไผมาเจ้าแว่
จักเด้อ
ฮะ
บ่จักเด้อ เฮาคันเฮาเฮาฮู้จักน้องไม้บอกเฮา
เฮ้ย น้องไม้
ตัวหนึงว่าแม่แบแม่มาน
อยู่ไหน
ฮะอยู่นะ
แว่ไผ
แบแบผัวเราแล้ววะ
อืม ตัวเท่าไหร่
คันคันเขาเว้านะสองล้านเลยเขาเว้าได้
แม่ตัวเดียวห่อสองล้านบ่
<laughs> เขาว่า
โหดแท้
ใหญ่บ่
ฮะแม่มานจะเบิ่นน่ะ
ใหญ่บ่ โอ้มานก็อิงตามมานนั่นเนาะ
มาน้อยมันใหญ่เนาะ
แม่นแหละ โอ้ตัวสองล้านมันก็สมควรใหญ่แหละ
สามงัวน้อยแล้วเนาะ
เออ
จากแรกเฮาก็บ่ได้ต่อราคาเฮาก็บ่ฮู้เฮา
รุ่นหนวดยาวเลยแหละ
อืม
ปกติมัน
เฮาเฮาก็บ่ฮู้เฮาว่าส่งรูปมาเบิ่งดูเฮา
เขาทุกทุกรู้ให้เขาควงเลยแหละ
เออใช่ บาดสะใจแล้ว
มันไม่มี
แต่บ่ได้
เบิดเลย
อ่าแต่บ่โลด
มันมีเท่านี้ก่อนมัน
คือได้แบบถือเขาขายราคาแพง
แต่เถิกมันจะแพงอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เวียก
เอาข้างเด้อแพ้เด้อ
กำลัง ก็จัดให้น้ำตาไหลนู่นแหละ
มันจะแก้ใช้จนเบิดพุ่นบ่อนี่นะ
อยากพ่ออยู่แต่ก็น้ำตาไหล
แล้วก็กินยำกับผสมเออน้ำเย็นกว่าโอ้มากินเลย
จอกอ่ะ
ตาดนี่แหละตัวน้ำตาล
เอาไปแล้วอยู่
นี่เดียว
อืม
เอาไปแล้ว อืมอย่ามัน
ไปบวชเลย ตาปลาเรืองเห็นเลย
มันกระเสกพันธุ์ตัวนี้เนาะ
แม่
มันในใหญ่ มันบ่คือหมากกระเสกน้อยหมากกระเสกอันนี้กินได้วินหัวได้เขาเจ้าเอาแม่นบ่
แม่น บ่คืออันมันก็สิธรรมดาเขาอ่ะ
เนาะ
แซ่บ ต้นน้อยๆอันเด้
พอแล้วล่ะอยู่สูงเนี่ยตกเอกเลย ตกล้านเอกเลย พอแล้วเจ้า พอแล้ว
กลับมาดูไปให้แม่เฮา
เออ
มันกินบ่กะมันนี่กะ
กินได้มากระเถอะ
อย่าไปไหน
โยไม่ให้เป๊ะได้
กราบมันเจ้าสิกินบ่
กาบมันได้
เออเดี๋ยวเอาอันนั้นโย
โอ้
<laughs> โอ้เนาะ
เอากินก่อนได้
แต่ว่ากาบมันก็สิบ่ทิพอเลย
อืม
เม็ดอากาศมันสีปะ
กะมันก็เบียกป้าบ่
พอมันแซ่บเลย
ฮะ
รสชาติ
เอ้ยเผ็ด
เอาเลยเดี๋ยวเลย
อยากเข้าเลยเนี่ย
นะ
อยากเข้าละ
แต่ที่ข้าวไว้มาแล้วบอก
เด้อ มาจังละ
เอามาเด้อ
นี่ นี่เล็กหมู
มันกินบ่อัน
กิน
กาบหมากมันนี่ ใบมันนี่นะนี่ ใบมันบ่หลายบ่ช่างแปะ
เขาเอาจากเบิดเลยจะได้เขาสิให้
อย่าโลด
ขอ
เรา
<laughs>
ไป
ไปเลี้ยงแล้วเขาถีบก็ลงก็ลง
ขอไปเลยแต่อันหมากกับงามันถือบ่ายเบิดเลย
ทุกคนได้มาเลย ปัดยุกแล้วล่ะ
อืม กินตัวใหญ่คือตัวน้อยหนูบ่กิน
มันหยั่งมาได้ปะ
เจ้าก็เลยบ่ฮู้
เมื่อยยังเมื่อยตำมาพริกก็พอยัง
หมดแล้วตำแหลกร้าน
ฮะ
ตำแหลกร้านแซ่บได้
บ้า บัดแล้วเอาจะบอกว่าเอาไม่สอนพริกผมมีนะ
ลองเบิ้งดูสิครับ
แต่มึง
แหลกร้านบ่ได้นี่นะ
มึงเอาเข้าได้ป่ะ
แดดแดดบัดนี้พี่น้องกันเนาะ คือสิ ฝนบ่ตกให้คล้ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนี้
โบราณบ่ใช่หรือเปล่า
ใช่รถ ส่งกันรถ
บีบ บีบบีบบีบ มีดมา บาดนี่ใช่มั้ย ประมาณเจ็ด
เงิน
มีดบ่มี
อึดมีดฮะ
ปอดโต
อึดมีดอึดผา
ชุมเจ้าเอาไปใช้แต่บ่เอามา
โอ้ยหลาจังเบิ่ง
โอ้
บ่ว่าที่มีดบ่มี
แป้งเอาบ่ค่อยออกมา
เอาไปเห็นก่อน
เอิ้นมาลาเบิดนักก็โตปะปะอาหารพาไปกินข้าวอยู่
เนี่ยชุเพิ่นมีแต่ไปเฮ็ดไปกินข้าวอยู่พุ่น เนาะอยู่พุ่นนะ
แกะใช่
บ่วงเจ้านะ
นี่
ใครจะเนาะ
บ่วงนี่ไปเอาบ่วงน่ะ
นะ
บ่วงน่ะพา
คักแน่ได้
เฮ็ดคักได้เนาะ
เด็กนี่ได้เขาบ่กิน
บ่เบิดได้
บ่เบิดได้ได้
ว่าเอานั้นเอายังมาปาดอันนั้นมึงเอา
คุณแพทย์กับคุณสางบ่มาหากันเนาะ
ตายเอ้ยเงินพวกบ่าวกับมีดก็เตรียมไว้แน่ไว้
โอ้ย เอาไอ้กินอยู่พุ่น
เออ
ตอนแรก
เราจะได้พูดเยอะ
เอาแม่งให้พุ่น
เออ
เอาไปเนาะ
อยู่บนเนาะอยู่บนเนาะ
บ่หามากินอยู่เด้
กินเลยเออ
เอาส่งต่างหาก
บ่แล้วแล้วแหละ
ใส่อีก
ฮะ
ใส่อีก
ใช่อี
อืม
อ๋อโต
เริ่มมีข้างหลัง
เอามีดเนาะ
ใส่มียังใส่กระปุ่นเหรอ มีก็ใส่อีก
มีก็ใช่ก็คุณก็ใช่
เออ
อย่าปาดเลย
เออมัน
อ้าวเฮ้ยฮะเหนียวจะบอก แจ๊บเลย
ใช่อีกไปได้
แม่
ส้มแล้ว
โอ้ก็ไปปลาแดกจนเบิดปุกหนึง โอ้ล็อกนี่ นัวคักปัญญังบาน ขอย่านแต่มันเค็มมันนะจะใส่ก็เกลือ
บ่ใส่นะ จับชีมมาค่อยรถนี่นะ
แซ่บรสเนาะ
แซ่บ
ให้คะแนนมาสอง
ใส่รถเออ
เปิดคลิปก่อนนะ
จ่อยอุ้งไทยกูได้ กูยังอายเขา
ไม่อาย
บ่เปิดใจบ้า
เออ
บอกว่าแล้วก็จะเปิดใจ
ถ้าไปเกี่ยวข้าวได้คู่มือนี่คือบ่ค่อยเห็นดาวเนาะ
เกี่ยวเข้าเลย มื้อใดเจ้าสิลงไทยอะไปได้ยินเขา
อืม
ได้บอกได้ยิน
สิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอีกบ่บัด
บ่โดนหรอวะ
บ่โดนดอก
ภายในเดือนภายใน
คิดมาก่อน
เดือนนี้แหละหรอวะ
มีเงินทางไปบ่
ฮะ บ่มีแล้วขอนำนั่นแหละ น้ำเพิ่นนี่ล่ะ
หัวหน้าเพิ่นแน่เนาะ
อืมพอได้ค่ารถค่าล่างไปนี่ล่ะ
บ่
บ่เบิดนี่แหละกันไปเอ้ยมึง
ยังบ่เบิด บ่เว้าไปเรื่อยๆ
ข้อยย้านแต่มันเค็มมาแล้วเบิ่งสี ของแนวปลาแดกจนสิเบิดขวดหนึงวะ จักได้เผื่อกับบุญลงไป
เออคุณเพื่อมี น่าจะโอเค
<laughs>
เฮ้ยคุณมีลงจะยกข้างหลัง
มาได้แบ้ได้จ้อย
ฮะ
มาได้แบ้นะเชะเชะ
อะไรนี่
เบิ่ง
ไปบ้านนอกพูดนี่มีมา
ครบแล้วฮะ ได้รถมันสิยามนะ
บ่บ่เบิดนะ
มันครบแล้วมันบ่ได้เช้าได้ปัวยากเลย
โอ้ยบ่เบิด บ่เบิดไม่เบิดได้เอากระตุกมาเลยเด้อ
เอาตกรถ
ได้ ตกเร็ว
โอ้โห
บ่นี่ไว้ก่อนจ้ะ
ไว้เขาอยู่
บ่
ว้า
เจ๊ปานนี้
บ่เบิดอะไรก็ว่าได้ว่ารถ
เดี๋ยวเปล่าไหม มันก็ชิไป
ยังบ่ได้เจอรอเลยอ่ะ
อ้าตัว
อ๋อเต
พี่น้องเอ้ยเต็มครบแบบพี่น้อง
เต็มครกบานนี่เนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ยังเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือยวกบ่บาน
เนี่ย
มันมันบ่ไหว
เห็นบ่
ปรุงได้หรอ
อ๋อ
จางนะจางรถเลย
ยากอีกเอาแหละ
ดูเดือดแท้
แล้วแล้วแล้วยาก่อน
อ๋อ
อืม
เอาลงนะแม่นายมักเสง
เออโอ้ยลง
เออ
ขอบคุณ
โยลง ตะลุงไปใช่ปะ
ลุงอยู่เพื่อน
นี่เรายังถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ยังถ่ายคลิปมั้ง
เออ
ผู้ถ่ายคลิปนะ ชิมดูป่ะโจ
อืมกินอย่างเดียว
เจ็บไหม
มันบ่มีซีม
เจ็บเลย
อืม
ตะกี้ว่าจางยังเจ็บเลย
อืม
บ่อยากเชื่ออะไรนะตากระโตกต้องใจกัน
เดี๋ยว
มันเหมือนเขาห้องน้ำพี่พี่ยักษ์
ไป
ไปเลย
จ้อยแล้วอยู่ห้องน้ำแต่แม่มือเอากระตุก
เอาตื่นมันยังมันยังเลยนะ
เห็นไหม
จวด
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เออมา เดี๋ยวรถ มึงกินน้ำไป
สาวคุณก่อนมั้ง
ฮะ
คุณถ่ายคลิปอยู่
เออเออ
จะนอนกระจกเลย
เฮ้ยจะตกเดียวเลยบอก
ตัวเดียวเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเด้อ
ที่รู้
ตำหง
แม่แม่ส่งตามได้
จะตกอ่ะ
แห้งก่อน